นี่มัน
เฮ้ย เว้ยเร็วใส่หมวกนี้ใส่หมวกนี้ใส่หมวกนี้
บอกอะไรอ่ะ โอ้มึงคนละสีกันนะ
เออคนละตำแหน่ง
คนละตำแหน่ง
PUBG Fashion Week
ตำแหน่งนี้ได้ไหม
<laughs> โอเคจ่าลุย
แม่ง
เดี๋ยว
นอกจากคนละตำแหน่งไรสัตว์อยู่คนละทวีปกันเลยเหี้ย
<laughs> โอ้ยหมอเปิด
ก่อนบอกกูเปิดเป็นลำเลย
<laughs> ลำเลยเหรอ
อย่า
น่ากลัวว่ะ
เป็นลำเลยเหรอวะ
กูนึกถึงมะละกอเลยอ่ะ
น่ากลัว
เช็คมันกำลังมา 3 2 1 1อีกหนึ่งนิดหนึ่งหน่อยมึงเห็นอะไรปลาเข้ามาไหม
มันรุดของกูอยู่
อ้าว
เอาตายเอาตาย
เออสโคปกูอยู่ไหนล่ะ ไม่มีคนมาอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ไปโดนกูหลอกไปโดนกูหลอก
เออ
ไอ้เหี้ยตกใจ
สว ย
อะไรก็ตกใจ
ว้าวเฮ้ยมีคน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 เออ
มองไหนมองไหน
อืม โอเค โอเค โอเคโอเค
เอา ก้อนยาก้อนยากูขอกูขอ
เอาไปเลย เออ เฮ้ย เฮ้ยบวยเออ ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ไป
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้เก็บของไอ้เหี้ยนี่เลยนะ
เอาดิ เอ้า
เอ้า เอ้า
นี่แกพึ่ง
เอ้า
เอ้า
ก้อนกระทะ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 ตีกระทะตี
เออ
โคตรทรมาน
เออ อุ๊ยมีรถด้วย
น็อกหนึ่งน็อกสอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจุกได้ทุกนัดมันจุกได้ทุกนัดเลยอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเก่งเกินเก่งเกินเก่ง
ก่อนมันจุก มึงอยู่ได้ไงมันหลบได้ทุกนัดเลยก่อน
เก่งเกิน เก่งเกิน
กูเห็นมันหลบได้ทุกนัดเลยข้างหน้ามีคนก่อนข้างหน้ามีคน
ข้างหน้าไหน
ไปไหนไปใช้นี่เหรอ มันต้องข้ามสะพานก่อน
เออ
เออได้หารถคันใหม่ไม่ว่ะ
ไม่ไม่ไม่คำนวณไปแล้ว
ทำไมเลือดกูลดเรื่อยๆวะ
อ่าเข้าใจเบอร์เข้าใจ
ตัวกันเขาเรียกตัวกันในหนุ่ม
ติดพิษหรือเปล่าติดพิษหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแล้วกูขับรถไปกูตอบแชทก่อน
โอ้ติด เฮ้ยกูตอบแชทด้วย เฮ้ยเฮ้ยก่อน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  ก่อนก่อน
เฮ้ยถอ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 ย
ดึงคอไว้ดึงคอรถไว้
ก่อนมึงส่องจากข้างบนดิ
เดี๋ยวนะ โอเค อืม โอเค อืมเฮ้ย
<laughs>
ข้างล่าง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 
เยี่ยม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 ทำดีๆ เออทำได้ดี เออทำได้ดี
เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน ข้างล่างปะ
โอ้
โอ้ย
อย่า
มึงไม่ยิงเผื่ออะไรอะก่อน
ตรงไหนก่อน
จู๊หาย
เออขอบพระใจอย่างยิ่ง
เจงคูด
แต่ได้ แต่เออ กระสุนเขียวอีกอ่ะ
เหี้ยจูโคตรดีสัตว์
เฮ้ยบวยมีอีกมีอีก
จริงปะเนี่ย
ใช่สัส
มีอีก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  เดี๋ยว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 
ตรงไหน
หัวร้อนเลยตะกี้
กำลังขึ้นบันไดกำลังขึ้นบันไดมากำลัง
ก่อน เล็งเผื่อเล็งเผื่อ
ไอ้ห่า
เออ
สวย
ต่อยไม่โดนสัตว์
โดนเหรอ
สวย
เออ เออ
ตรงไหนวะ นิกนั่งเหงาว่ะ
โอ้ยเห็นคนปะไปดิ ขวามือ ยิงไปดิ
นั่นไงนั่นไง วิ่งอยู่นั่นไงก่อนเห็นมันวิ่งอยู่ไหม
ไปไปเห็น
เออ กระสุนที่ใหญ่ที่สุด
เฮ้ยบวยกระสุนเขียว
เฮ้ยก่อนเขา
ตอนนี้สองนัดละ
ก่อนเขาพิงรถมึงอะก่อน
ไหน
ก่อนมึงดูศพเขาสิ
ในศพเขา
ศพเขาห้อยอยู่รถอะ
อ๋อเห็นแล้วนี่ไง
ไปไปด้วยกัน
เขาโบกรถติดไปด้วยอะก่อนเอาหาย
หาย
เอ้า
เอ้ย
เอ้า
อ๋อ
ดีๆเขา
ไปโยงกระสุนหมด
เขาลุกขึ้นมาเหรอ ลุกขึ้นมาเหรอ
บอทบอทบอท
มันชุบ
มัน
ไอ้
ไม่เห็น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 
สเตลสเตลอี
ไม่เห็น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 
เอ้า ฉันคือต้นไม้
เออ
ฆาตกรไม่เห็นครับจังหวะนี้
สี่แห่งผม
เออข้างขวามี
ขวาไม่เห็นขวาไม่เห็น เตลสเตล
ตึมตึม
เตลโหมด
จับหักคอจับหักคอ
ตึม
แต่มาคอก็มาว่ะ
มีเข้าวงแน่เลย
ปีนี้คงจะ
มีเข้าวงใช่ไหม
ไขข้อประตูวะ
ใครใครเคาะประตู
เฮ้ยคนน็อกมีคนน็อกเห็นไหม
เห็น
จับหักคอจับหักคอ ไอ้ยวงบีบแล้วเว้ย
มาคอบลูทูธเลย
ไอ้วงบีบแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเสียงดังจังวะ
กูจะฆ่าตีนี้ ก่อน ตายยังวะแล้วนี่มา
เฮ้ย เออเอามัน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 ต้องตายเออเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ขอ
เออ
เออบวยเออ บวย
ศพเยี่ยมแบบลอยแบบ
กูมียา2 ขวดอะ ทำไม
ไอ้ปืนแล้วมัน
ของปลอมมันปาแสลงไม่ได้วะ ได้ยิงกู
ยังฆ่ามันไม่ตายอีกเหรอเออ
ไม่ปิดประตูปิดประตู
มึงจะโดดไปโดดมาทำไมวะ กูยิงโดนมือ
ไม่กู ต่อยมันไง